Combo หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอาตัว top ว่ะวิ่งมาตัดขา ตามสูตร เตะหลัง นั่นแน่ เข้าตีหลบ หายตัวเออหลบไปอีกที เออฟันลมดิฟันลมดิฟันลมมาดิ ฟันลมดิพี่น้อง หลบ อ่า cancel อมตะได้ เอาว่าเอาว่า เตะขึ้นอีกทีระเบิดจะตู เฮ้ยโอ้โหระเบิดแม่ง ตู่อีกแล้ว หลบไปที อ้าววืดดิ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  ตาย ตัน ตัดขา อย่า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 เผลอลั่นตีธรรมดา โอ้ย เตะได้เออสวย แทง ยกมาว่ะตัว top serve ก็เจอ step top serve ก็เอ้ยมันจะติดมั้ยเนี่ยเอ้ย buff จะติดนะ ตัดขา นั่นไง หลบไป เจอ combo Assassin ไงนี่ไง เอาว่ะ เยโดช็อตเท่ว่ะช็อตเท่ว่ะ หมดแล้วหมดอมตะแล้ว <laughs> เตะหลังโอ้ยเตะหลังไม่ทันหายแล้วจะโดน air combo ตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย buff ติดปะเนี่ย เดี๋ยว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  combo เทพ combo เทพสูตร combo เทพปั๊บ ตัดขาเรียบร้อยนี่ไง combo เทพ combo เทพปาดเลย อุ้ย cancel ไม่ได้ โอ้เดี๋ยวแม่งทุบผมชัวร์ มันออก ulti ว่ะ ระเบิดโอ้โหระเบิดไม่ทำงานเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีหลังเจ็บอันนี้ตีหลังเจ็บ skill ไม่ค่อยพอเล่นเหมือนเดิม เฮ้ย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  ตัดขา เฮ้ยได้ได้เล่นอย่างนี้ได้เล่น อัด ปาดตอนหลอดฟ้าคือเป็นอะไรที่แบบแย่มาก โหดูดเลือดคืนได้แค่นี้ เนี่ยผมเผลอเตะอีกแล้ว โอ้ย skill หมด โอ้ย ulti ไม่มาแน่เลย เฮ้ย ulti มาว่ะยังไง
กลิ่นของเส้นด้าย
อ่า เฮ้ยอะไรวะนี่เฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ยกูต้องมาลำบากนั่งดู skill คนอื่นด้วยเนี่ย อ่านี่เขาปา stun มาแล้ว พลังคือเต่ามาแล้วนี่ไงเนี่ย โอ้ชิดลบเออหลบมังกรคู่ว่ะหลบมังกรคู่ว่ะแล้วไงต่อ ไม่ได้ตี พลังขึ้นเต่า เฮ้ยไม่ใช้วะเออใช้แล้ว โอ้โหแรงแรงเกินไปพี่ชาย เอ้าอมตะสองวินานเวอร์ โอ้โห skill cooldown จัดเลย อ่าจะเปิดด้วยอะไรเนี่ยผมว่าเขาเปิดด้วย ulti ชัวร์วุบ นั่นแน่โอ้โหแม่งรู้มาก นี่ไง
俺の勝ち。
ulti ไม่มีโอ้ยโดนดูด ulti อุ้ย ปาด ตายโอ้โห
มันมีต้องได้แน่
อ้าวชิบหายแล้วทำไมมันลั่น
นี่มันตัดหายแล้ว อืมบัฟติดแบบทะลุเนี่ยรอสกิลหมดกันนะ
หมดอะไรนะเลือดเราหมด
หมดแล้ว หมดแล้วเลือดหมดแล้ว
โอ้ยจะสวนไหมเนี่ยอุ้ยอุ้ยบอมเขาติด
โอ้โห
อุ้ย เกินไปหรือเปล่าพี่ชาย
เหี้ย
คอมโบหนึ่งศูนย์หนึ่ง เรียบร้อย
โอ้ย เมื่อกี้มันฉีดไม่ทันพี่มันนิดเดียว
โอ้ยวิ่งเร็วมากเว้ยขอร้อง <laughs> คอมโบหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไป
โดนหลอก
ลอง
ดอก
คำพูดนะทำไม
พูดแบบนี้เสียสมาธิหมด คอมโบหนึ่งศูนย์
เอดอทอีดอก กูก็กดหลบไปเลยค่ะ
อุ้ย